โอ้โห คุณพงษ์ เรี่ยวแรงยังดีอยู่เลยเนี่ย
คนวัยห้าสิบอัพอย่างเราเนี่ยยังไงก็ต้องออกกำลังกายกันบ้าง
วันนี้ถ้าคุณชนะผมเนี่ยนะผมจะเป็นเจ้ามือนะพาคุณเที่ยวเลย
ผมไม่กล้า
คุณก็ใช้ถุงยางอนามัยสิ
จะให้คนวัยอย่างเราเดินไปซื้อถุงยางอนามัยเนี่ยนะ แล้วคนอื่นเขาจะมองยังไงครับ คุณเที่ยวบ่อยๆน่าจะไปลองตรวจเลือดดูบ้างนะไม่กลัวติดเชื้อ เอช ไอ วี เหรอ
จะเดินเข้าไปตรวจเลือดเนี่ยใครเห็นเข้าเนี่ยอายเขาตายเลย
เราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัว ใครๆก็ตรวจได้
<laughs> จริงเหรอ เอออย่างนั้นเนี่ยผมจะต้องไปตรวจเลือดดูบ้างแหละ
เรื่องเซ็กส์ใครๆก็มีได้ในทุกช่วงวัย ตรวจเลือดใครๆก็ทำได้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เอช ไอ วี ป้องกันได้ Aids รักษาได้